กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวสต้นจะมาแนะนำในส่วนของราคาและก็รุ่นที่มีจำหน่ายเพิ่มในตัวของ สองพันยี่สิบสี่ กันบ้างนะครับ เพราะว่าราคาแน่นอนครับ ต้องบอกเลยว่าจริงๆมีการปรับขึ้นทุกรุ่นนะ และแต่ละรุ่นเนี่ยราคาก็ปรับขึ้นไม่เท่ากันนะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูที่เจ้าตัวตอนเดียวกันก่อนเลยนะครับ อย่างตัวแรกนะครับที่เป็นเขาเขียนว่าแคปแชสซีใช่ไหมแชสซีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นรถหัวเก๋งที่มีแค่หัวกับแชสซีอันนี้จะไม่มีกระบะนะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะในตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคานะครับจะอยู่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับมีการปรับราคาขึ้นเป็นราคา ห้าแสนสี่หมื่น บาท ก็เท่ากับว่า รุ่นนี้ราคาขึ้นมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า ถ้ากำลังมองหาแล้วไม่ซีเรียสว่าเป็นตัวใหม่แต่อยากได้ราคาที่คุ้มค่าที่ถูกกว่า แล้วก็ส่วนลดเยอะนะครับ ถ้าพอหาตัวเก่าได้ ตอนนี้ก็ยังมีตัวเก่าให้ขายอยู่นะครับ ในส่วนของตอนเดียวเกรดตัว S นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมราคาของเขาเครื่อง หนึ่งจุดเก้า จะขึ้นมาเป็น หกแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ส่วน เครื่องยนต์ สามพัน ก่อนหน้านี้ราคา หกแสนห้าพัน บาท ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หกแสนสองหมื่นแปดพัน แล้วนะครับ แล้วก็ตอนเดียว โฟร์วิน นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้ในรถตอนเดียวราคาขึ้นเยอะสุดเลยจาก หกแสนเก้าหมื่น นะครับ ขึ้นมาเป็น เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ ในเครื่อง สามพัน ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้เลยว่าเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ ที่มีข่าวมีกระแสก่อนหน้านี้ ทาง อีซูซุยังไม่ได้ทำมาในรุ่นนี้นะครับ แต่อนาคตจะมีหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่กระแสก็ต้องรอกันดูอีกทีหนึ่งในปีต่อๆไปนะครับ สำหรับ สอง ประตูนะครับ เกรดตัว S นะครับ ราคานะ หกแสนห้าพัน บาทนะครับ โทษที หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ราคาของเกรดตัว S นะก็เคยอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ ก็เท่ากับว่าเขาขยับขึ้นมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ สำหรับเกรดตัว S นะ ก็จะมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี สำหรับเครื่องยนต์ สามพัน เนี่ย ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท เท่ากับว่าถ้าเราขยับมาเล่นเครื่องยนต์ สามพัน เราจะเสียเงินเพิ่มอีก สองหมื่นสามพัน บาท เหมือนซื้อเครื่องยนต์นะครับ ในเกรดตัว L นะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะ เราใช้ชื่อว่า แอล ดี เอ ใช่ไหมครับ ณ ปัจจุบันเราตัด ดี เอ ออกแล้วนะครับ จะเหลือแค่ชื่อเกรดตัว L เท่านั้นนะครับ ในรุ่นเกรดตัวเตี้ยนะครับ เขาก็เอาตัว แอล ดี เอ เนี่ยมาใส่เป็นเกียร์ออโต้เพื่อวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสี่ ให้เราแล้วนะครับ ฉะนั้นคนที่อยากได้รถเกียร์ออโต้นะครับ ณ วันนี้นะครับ ถ้าซื้อตัว สองพันยี่สิบสี่ ไม่ได้มีให้เลือกแค่ตัว S แล้วนะครับ มี แอล ดี เอ เพิ่มขึ้นมาเป็นตัวเลือกให้เราด้วยนะครับ ในส่วนของตัวยกสูงนะครับ ก็ยังเช่นเดิมครับ เริ่มต้นที่เกรดตัว L เหมือนเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวยกสูงเนี่ยเขาเคยมีราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ แต่ปัจจุบันราคาปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับ เท่ากับว่าสำหรับตัวยกสูงเนี่ยราคาจะเพิ่มมา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ตัวเตี้ยเนี่ยก็จะเพิ่มมาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่างกันนะครับ ในราคาที่เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ยังคงมีตัว แอล ดี เอ Auto มี Z สูง เกียร์ธรรมดา Z สูง Auto แล้วก็ แซด พี เกียร์ Auto นะครับ ในรุ่นตัวยกสูงเนี่ยถ้าเราลองดูในใบราคานะครับ จะไม่มีเครื่องยนต์ สามพัน มาเลย นะครับ มีแค่เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เท่านั้น ถ้าอยากได้เครื่องยนต์ สามพัน อาจจะต้องเป็น Space Cab เกรดตัว S นะครับ จะมีเครื่องยนต์สี สามพัน มาให้นะครับ ในส่วนของสีนะครับ ก็ยังมีสีเหมือนเดิมเลย สี่สีให้เลือกนะครับ ซึ่งรถแคปเนี่ยเขาจะตั้งราคาที่สีขาวเอาไว้ แต่ถ้าเราเอาสีอื่นราคาก็จะเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับ บวกเพิ่มเข้าไปจากราคาที่ผมส่งใบราคาให้ดูใน สำหรับ สี่ ประตูนะครับ ก็จะมาเริ่มที่เกรดตัว S เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัดชื่อ ดี เอ ออกไปนะครับ ก็จะเหลือเป็นแค่ เอส แอล หรือ Z อะไรประมาณนี้นะครับ เกรดตัว S นะฮะ ก่อนหน้านี้ราคาเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ก็ปัจจุบันเป็นราคา เจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน มีการปรับราคาขึ้นมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ช้อยในการเลือกนะครับ เราสามารถเลือกเกียร์ได้ สอง เกียร์ ก็คือเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดา ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ซึ่งจะแพงกว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ย สี่หมื่น บาทนะครับ ในเกรด แอล ดี เอ นะครับ เมื่อก่อนราคาเท่าไหร่ฮะ เจ็ดแปดเก้า ใช่ไหม ปัจจุบันขึ้นมาเป็น แปดศูนย์เก้า นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา สองหมื่น ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยราคาจะเพิ่มไม่เท่ากันนะครับ แอล ดี เอ ก็มีให้เลือก แอล ดี เอ ธรรมดา แอล ดี เอ Auto แต่ถ้าสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะ เกียร์ออโต้เนี่ยจะแพงกว่าเกียร์ธรรมดาประมาณ สี่หมื่น บาท นะครับ ตัวเตี้ยนะครับก็จะท็อปสุดที่เกรดตัว Z เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ราคาอยู่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาสูงขึ้นจากตัว สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอยู่ สองหมื่น บาทนะครับ ในตัวยกสูงนะครับ ก็จะมีเกรด แอล ดี เอ นะครับ ก่อนหน้านี้ราคา แปดแสนสี่หมื่น อันนี้เพิ่ม สองหมื่นห้าพัน นะครับ เป็น แปดหกห้า แล้วนะครับ แอล ดี เอ Auto นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ราคาปรับขึ้นเป็น เก้าแสน นะครับ แต่อันนี้จะเพิ่มไม่ถึง สี่หมื่น ระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดา ก็จะเพิ่มขึ้นมา สามหมื่นห้าพัน นะครับ ในส่วนของตัวยกสูงนะครับ ก็จะมี Z สูง Z Auto นะครับ ส่วนเครื่อง สามพัน เนี่ย เราจะต้องเลือกซื้อเป็นเกรด แซด พี นะครับ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นหกพัน บาท นะครับ ZP ในเกียร์ออโต้อันนี้ลายผลิตเขายังยังผลิตมาอยู่นะ เพราะว่าเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็น ZP Auto หรือจะเอาเป็น M Auto สำหรับใครที่อยากได้ระบบ Push Start หรือ Air Auto นะครับ ก็ยังมีให้เลือกทั้งสอง choice แต่ถ้าอยากได้ออปชันที่เยอะเพิ่มขึ้นนะครับ หรือออปชันที่เต็มที่สุดเลยก็ต้องเป็นเกรดตัว M ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ในเกรดตัว M นะฮะ เวลาที่ถอยก็มีระบบเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ เมื่อก่อนจะมีแค่เดินหน้าใช่ไหมตอนนี้ก็มีระบบถอยแล้วก็เบรกอัตโนมัติให้ก็ความปลอดภัยก็มีเพิ่มมาให้ขึ้นนะครับ Lda ถ้าเป็นตัวท็อปสุดเครื่อง สามพัน เลยก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับ พี่ใหญ่สุดนะครับสำหรับรถที่ไปได้ทุกเส้นทางอย่างเช่น V-Cross หรือรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็มีสีให้เลือกเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าสังเกตมาที่เซลล์ต้นพาดูทั้งหมดนะครับ ในไม่ว่าจะเป็นรุ่น choice หรือราคาเนี่ยนะครับ สียังมีให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ สอง ประตู V-Cross นะครับ ก็ยังเป็นหนึ่งในรุ่นเดียวของแคปตัวยกสูงนะครับ ที่เป็นสี่คูณสี่ก็ยังมีให้เลือก หนึ่ง รุ่นเหมือนเดิมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับ สี่ ประตูยกสูงเกรดตัว Z เกียร์ธรรมดาราคา หนึ่งล้านสามหมื่นสี่พัน นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ราคาเขาจะอยู่ หนึ่งล้านสี่พัน นะฮะ อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะนิดนึงนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูรถตัวจริงกันอีกทีว่าไอ้ที่เขาเพิ่มมาขนาดนี้ สามหมื่น เนี่ยเขาเพิ่มเพราะอะไรนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความสวยแน่นอน อาจจะมีในเรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อหรือออปชันต่างๆ ความปลอดภัยที่เพิ่มมาให้ขึ้น หรือว่าสมรรถนะในการลุยนะครับ สี่ ประตู โฟร์วิน เกรด ZP นะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เกรดตัว M ก็ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ส่วนสียังมีให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รถทุกรุ่นนะครับ ถ้ามีการต้องเพิ่มสีในบรรดารถปิกอัพ ราคาค่าสีจะเพิ่ม หนึ่ง เจ็ดพัน บาทนะครับ จะเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับ ประมาณนี้ X Series ยังไม่มีการปรับขึ้นราคาในรอบนี้ แล้วก็ยังไม่มีการเปลี่ยนโฉม มิว เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้ยังไม่ปรับขึ้นราคา แล้วก็ยังไม่มีการปรับโฉมหรือเพิ่มออปชัน ก็ต้องรอดูกันอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับ